มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาประกาศ ปลดล็อกโรงพยาบาลเอกชน อปท. จัดหาวัคซีนเองได้ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ สบค.ประกาศปลดล็อกโรงพยาบาลเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดหาวัคซีนเองได้จากหน่วยงานรัฐที่กำหนด เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2564 ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 สบค. เรื่องแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ใจความสำคัญกำหนดแนวทางบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 จำนวน 6 ข้อ อาทิข้อ 3 ให้กรมควบคุมโรค องค์การเภสัชกรรม สถาบันวัคซีนแห่งชาติ สภากาชาดไทย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ หรือหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่และก็อำนาจ ในการให้บริการทางการแพทย์หรือว่าสาธารณสุข แก่ประชาชน ร่วมมือกันในการดำเนินการจัดหาสั่ง หรือนำเข้าวัคซีนป้องกันโรคโควิดอย่างเร่งด่วน เพื่อให้ประชาชนได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็ว และทั่วถึง ภายใต้กฎหรือว่าระเบียบที่เกี่ยวข้อง หรือตามหลักเกณฑ์ที่หน่วยงานนั้นๆกำหนดเอาไว้ ข้อ 4 เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ได้มากขึ้น สถานพยาบาลเอกชนและภาคเอกชน อาจจัดหาหรือว่าขอรับการสนับสนุนวัคซีนป้องกันโรคโควิด จากหน่วยงานตามข้อ 3 ภายใต้กฎหมาย กฎระเบียบ หรือหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาให้บริการประชาชนหรือว่าบุคลากรในความดูแลได้ตามความเหมาะสม โดยวัคซีนดังกล่าวต้องเป็นวัคซีนที่ได้รับจากการขึ้นทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยยา และต้องพิจารณากำหนดราคาวัคซีน และการให้บริการที่เกี่ยวข้องให้เหมาะสม เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ข้อ 5 โดยในที่ปัจจุบันวัคซีนป้องกันโรคโควิดที่ผลิตหรือว่านำเข้ามาในราชอาณาจักรยังมีจำนวนจำกัด หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะจัดหาวัคซีนป้องกันโรคโควิดมาให้บริการ แก่ประชาชนในพื้นที่ให้จัดหาจากหน่วยงานตามข้อ 3 และต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง รวมถึงหลักเกณฑ์หรือแผนการใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และต้องสอดคล้องกับแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคโควิด ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน ตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือว่านายกรัฐมนตรีกำหนด โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายน 2564 ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษา และขอขอบคุณข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ